เมื่อสองใจปรารถนา ตอนที่สองร้อยสิบแปด ตระกูลเฉิน เฉินฉางจือขมวดคิ้วขณะฟังคำวินิจฉัยของหมอหลวงที่ถูกตามมารักษาหลงกัวกง สีหน้าของหมอหลวงไม่สู้ดี เฉินฉางจือก็ยิ่งไม่สบายใจ ตระกูลหานตัดสินใจให้หลงกัวกงรั้งอยู่ในตระกูลเฉินต่อไป พวกเขาไม่ยอมส่งคนมารับ เฉินฉางจือมองพ่อบ้าน ไปที่สำนักองครักษ์ พบจั่วเฉินเกิน บอกให้ส่งคนมานำตัวหลงกัวกงกลับตระกูลหาน ตระกูลหานเวลานี้มีสภาพไม่ต่างจากตัวถ่วงของเขา ตระกูลใหญ่ที่ได้ยินเรื่องของหลงกัวกงมาล้มป่วยอยู่หน้าบ้านเขา ล้วนสงสารคนตระกูลหาน ทั้งเฉินฉางจือยังเคยเป็นหัวหน้าสำนักองครักษ์ หากเขายังขับไล่หลงกัวกงจะไม่มีใครกล้ายับยั้งเขา หลงกัวกงรู้สึกตัวแล้วขอรับ บ่าวรับใช้ของตระกูลเฉินวิ่งมารายงาน ตื่นแล้ว เฉินฉางจือเลิกคิ้ว เดินเข้าไปในห้องทันที หลงกัวกงเวลานี้ใบหน้าซีดเผือดมีเหงื่อเต็มหน้าผาก เฉินฉางจือเข้าไปดูใกล้ๆคิดว่าอาการเจ็บป่วยของหลงกัวกงไม่ได้เสแสร้ง สีหน้าไม่ยินยอมของเขาคล้ายคนกำลังใกล้ตาย หลงกัวกงเลิกหนังตาบอก ใต้เท้าเฉิน ท่านมองอะไร เฉินฉางจือตอบเสียงเบา ข้าคิดว่าหลงกัวกงอาการหนักมาก ท่านไม่ยอมพักรักษาตัวที่บ้านแต่มาหาข้าที่นี่ ทันใดนั้นปรากฏรอยยิ้ม ข้าใกล้จะตาย คนเราเมื่อตายวิญญาณจะออกจากร่าง เหลือแต่ร่างกาย คนที่ยังมีชีวิตอยู่ต้องเสียใจแล้ว ในตาของเฉินฉางจือราบเรียบ เขาเห็นหลงกัวกงหยิบป้ายหยกออกมายื่นให้ ใต้เท้าเฉิน ท่านดูสินี่คืออะไร อดีตฮ่องเต้พระราชทานป้ายหยกให้ตระกูลหลงกัวกง คนในตระกูลหานเก็บหยกพระราชทานไว้ในศาลบรรพชนเพื่อกราบไหว้ เฉินฉางจือได้ยินว่าป้ายหยกนี้แกะสลักมาจากหยกหายาก เฉินฉางจือยื่นหน้าไปมอง เห็นอักษรแกะสลักบนป้ายหยก ขณะเฉินฉางจือพยายามอ่านตัวอักษรบนป้ายหยกนั้น จู่ๆหลงกัวกงปล่อยหยกร่วงหลุดจากมือ เฉินฉางจือคิดก้มลงเก็บแต่หลงกัวกงฉวยแขนเสื้อของเขาไว้ เล็บจิกลงบนเนื้อใต้แขนเสื้อข้างนั้น ทุกอย่างเกิดขึ้นในชั่วกระพริบตา ป้ายหยกแตกเป็นเสียง เฉินฉางจือในตาเบิกกว้าง สลัดมือของเขาจากหลงกัวกง หลงกัวกงใช้เรี่ยวแรงที่มี ยึดแขนเสื้อของเฉินฉางจือไว้มั่น ปรากฏรอยยิ้มเศร้า ใต้เท้าเฉิน อดีตฮ่องเต้พระราชทาน ป้ายหยก ให้ตระกูลหาน ท่านทำแตกได้อย่างไร ถึงท่านจะมีตำแหน่งสูงส่ง รั้งอยู่ข้างพระวรากายฮ่องเต้ แต่ท่านไม่อาจใช้อำนาจมาฆ่าพวกเราทุกคน เฉินฉางจือเบือนหน้าไปมองรอบๆบ่าวรับใช้ตระกูลเฉินตามหมอหลวงออกไปรับใบสั่งยา มีเพียงเขาและหลงกัวกงอยู่ในห้องสองคน ไม่มีใครเห็นว่าเกิดอะไรขึ้น ตระกูลหานมักดูแลรักษาสิ่งของพระราชทานอย่างดี เพราะถือเป็นเกียรติยศของตระกูลหาน หลงกัวกงคงไม่ยอมให้ของมีค่าพวกนี้แตกหัก ดังนั้นต่อให้เขาพูดว่าหยกพระราชทานจากอดีตฮ่องเต้แตกหักด้วยน้ำมือของหลงกัวกงเองคงไม่มีใครเชื่อ เฉินฉางจือกัดฟัน ท่านพยายามใส่ร้ายข้า เขาไม่เคยพ่ายแพ้ใคร คนใกล้ตายยังกล้าใส่ร้ายเขา เฉินฉางจืออยากยิ้ม จมูกบิดจนม้วนโค้ง เขาอยากยื่นมือไปบีบคอหลงกัวกงนัก หลงกัวกงเงยหน้า คอขาวนวลปรากฏสู่สายตาของเฉินฉางจือ ในตาของเขาปิดลง คล้ายว่าเขาพร้อมจะตาย มือของเฉินฉางจือยื่นออกไป แต่แล้วเขาหัวเราะ ข้าเกรงว่าไม่ง่ายที่หลงกัวกงจะทำร้ายข้า แต่ถ้าข้าฆ่าท่าน ต่อเบื้องพระพักตร์ของฝ่าบาท เกรงว่าข้าจะไม่อาจอธิบายต่อฝ่าบาทแล้ว เวลานั้นทุกคนจะเชื่อว่าข้าจงใจใส่ร้ายหานจางเพื่อล้มล้างตระกูลหาน เฉินฉางจือลุกขึ้นยืน บอกด้วยน้ำเสียงเย็นชา เข้ามา ในเมื่อหลงกัวกงฟื้นแล้วข้าจะส่งหลงกัวกงกลับตระกูลหาน บ่าวรับใช้ของตระกูลเฉินได้ยิน พวกเขารีบเข้ามาในห้อง เฉินฉางจือมองป้ายหยกที่แตกเป็นเสียงอยู่บนพื้น ป้ายหยกนี้หลงกัวกงทำแตกด้วยตนเอง ไม่เกี่ยวข้องกับข้า อีกไม่นานตระกูลหานต้องล่มสลาย หานจางจะกลายเป็นตัวตลก จะเหลือเขาที่ยังยืนหยัดต่อหน้าคนมากมาย ใครบอกว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับเจ้า เสียงทรงอำนาจดังมาจากหน้าประตูห้อง หานจางเดินเข้ามา เฉินฉางจือพลันรู้สึกได้ถึงรังสีอำมหิต หานจางคือแม่ทัพที่ผ่านศึกสงครามมาอย่างโชคโชน แววตาของเขาไม่ได้เย่อหยิ่ง แต่บารมีที่เขาสั่งสมมาไม่ต่างจากดาบที่ถูกชักออกจากฝัก เปล่งประกายเย็นชา เฉินฉางจืออดไม่ได้ เขาถอยหลังไปสองก้าว ยกมือกุมด้ามดาบข้างเอวไว้ทันที ทหารจางบีบบังคับเขา เขาจะต่อต้าน ขนแขนบนร่างของเฉินฉางจือลุกชัน แม่ทัพหาน ข้ากำลังจะส่งหลงกัวกงกลับไปคฤหาสน์ตระกูลหาน หลงกัวกงป่วยหนัก ข้าสั่งให้คนไปส่งข่าวรายงานต่อฝ่าบาท และขอให้หมอหลวงมาตรวจอาการของหลงกัวกงแล้ว เฉินฉางจือใช้พระนามของฝ่าบาทมาข่มขู่หานจาง หานจางยิ้มเย็นชา ถ้าไม่ได้เห็นแก่ตระกูลหานเขาคงฆ่าสารเลวผู้นี้นานแล้ว เฉินฉางจือสมควรตาย แต่เขาเข้าใจดีว่าเฉินฉางจือไม่ต่างจากสุนัขรับใช้ของฮ่องเต้ เขาสมควรมอบสุนัขตัวนี้ให้ฮ่องเต้จัดการด้วยพระองค์เอง เฉินฉางจือสอดสายสายตาออกไปข้างนอกห้อง สุดท้ายเขาเห็นจัวเฉินเกินยืนอยู่ข้างหลังหานจาง เขาพลันโล่งใจ จัวเฉินเกินมาถึงที่นี่แล้ว ต่อให้เขาและจัวเฉินเกินร่วมมือกัน ไม่อาจเอาชนะหานจางก็จริง แต่ไม่ง่ายที่หานจางจะสังหารเขา เมื่อไหร่ก็ตามหานจางลงมือ เขาจะทูลอธิบายเรื่องนี้ต่อฮ่องเต้ เมื่อถึงเวลานั้นตระกูลหานจะต้องพ่ายแพ้ เฉินฉางจือชักดาบสั้นออกมา ทหารจางยังพอมีเหตุผล เขาจะไม่ประหัตประหารอีกฝ่าย ทันทีที่เฉินฉางจือชักมีดดาบสั้นมาไว้ในมือ หานจางก็พุ่งหมัดสวนมา เฉินฉางจือพลิ้วกายหลบ กำปั้นใหญ่จึงเฉียดแก้มของเขาไป เฉินฉางจือไม่วายเจ็บปวด เฉินฉางจือในตาสว่างวาบหนึ่ง แววตาฉายรังสีเข็นฆ่าชัดเจน เขาหมุนตัว หันมาเผชิญหน้ากับจัวเฉินเกิน เขาถามทันที เจ้ามัวทำอะไรอยู่ ลงมือเลยสิ ข้าจะทูลอธิบายเรื่องนี้ต่อฝ่าบาทเอง เมื่อได้ยินเช่นนี้ หานจางเก็บกำปั้นกลับมา เขาช้อนตามองจัวเฉินเกิน จัวตูซื่อ ท่านมัวทำอะไรอยู่ เฉินฉางจือเสยะยิ้ม แม่ทัพหานทำตามอำเภอใจ ข้าจะอธิบายต่อฝ่าบาท เขาว่าโบกมือให้จัวเฉินเกิน ลงมือสิ จัวเฉินเกินกระอักกระอ่วน สุดท้ายเขายื่นมือออกไป มือของเขาฉวยหัวไหล่ของเฉินฉางจือไว้ ขณะเฉินฉางจือไม่ทันระวังตัว เฉินฉางจือคล้ายถูกพละกำลังมหาศาลกดเอาไว้ ข้อมือของเขาสองข้างพลันถูกเชือกรัดไว้ทันที เฉินฉางจือย่อมรู้จักวิธีจับกุมเช่นนี้ดี เขาเป็นคนสอนจัวเฉินเกินและคนอื่นๆในสำนักองครักษ์ เมื่อไหร่ที่จับไหล่สองข้างไว้ได้ คนร้ายจะไม่อาจดิ้นหลุด ตั้งแต่ข้อมือ แขนและหัวไหล่จะถูกมัดด้วยเชือก ต่อให้เป็นคนฝึกยุทธจะไม่สามารถออกกำลังต้าน เวลานี้จั่วเฉินเกินถีบขาของเฉินฉางจือ บังคับให้เขาล้มลงบนพื้น ทันทีที่เฉินฉางจือคิดมาถึงตอนนี้ เขารู้สึกเจ็บแปลบที่ขา ล้มลงไปทันที จั่วเฉินเกิน เฉินฉางจือตวาดลั่น ในตาถลึงใส่อีกฝ่าย เจ้าคิดจะทำอะไร จั่วเฉินเกินหลุบตาลง ฝ่าบาทมีรับสั่ง เฉินฉางจือ ผู้ต้องหาสำคัญ จะถูกนำตัวไปขังคุก เลือดในกายของเฉินฉางจือแข็งค้าง เป็นไปได้อย่างไร ฮ่องเต้จะมีรับสั่งขังเขา นี่เป็นไปไม่ได้ นี่ไม่อาจเกิดขึ้น หานจางควรถูกจับ ไม่ใช่เขา เฉินฉางจือ ฝ่าบาทมีรับสั่งให้ตรวจสอบภายในคฤหาสน์ตระกูลเฉิน เหตุการณ์เกิดขึ้นที่นี่ชวนน่าสงสัย หลงกัวกงยังมาบาดเจ็บที่นี่ ข้าน้อยจะต้องกลับไปรายงานต่อฝ่าบาท จั่วเฉินเกินขยับมาคำนับหานจาง ข้าน้อยจะไปส่งหลงกัวกงด้วยตนเอง ตรวจค้น ตระกูลเฉินจะถูกตรวจค้นและสอบสวน เมื่อเฉินฉางจือได้ยินเช่นนี้ หัวใจคล้ายถูกบีบรัด เลือดในกายร้อนเผาไหลย้อนขึ้นมา เขาไม่อาจควบคุมตนเอง จึงกระอักเลือดคำโต หานจางหยิบป้ายหยกบนพื้น ยื่นให้จั่วเฉินเกิน รบกวนจั่วตู่ซื่อถวายป้ายหยกนี้ต่อฝ่าบาท บอกว่าตระกูลหานของพวกเราจะทำตามที่ได้ทูลไว้กับฝ่าบาท ตอนนี้พี่ชายของข้าล้มป่วยหนัก หานจางขอลาพักและกลับบ้านก่อน พรุ่งนี้ข้าจะเข้าเฝ้าขอลาออกจากตำแหน่งแม่ทัพด้วยตนเอง ข้าอยากเข้าเฝ้าฮ่องเต้ เฉินฉางจือครวญ นี่ต้องเป็นอุบายของหานจาง ฝ่าบาทอย่าได้หลงกล เมื่อสองใจปรารถนา ตอนที่สองร้อยสิบเก้า จัวเฉินเกิน จัวเฉินเกิน ไม่ว่าเฉินฉางจือเรียกจัวเฉินเกินกี่ครั้ง จัวเฉินเกินทำเป็นไม่ได้ยิน คนสนิทข้างกายเฉินฉางจือ พวกเขาเคยดูแลตระกูลเฉิน ภายใต้การสั่งสอนของเฉินฉางจือ คนของสำนักองครักษ์เปลี่ยนเป็นเย็นชาและโหดเหี้ยม ไม่ว่าคนผู้นั้นมีฐานะสูงส่งเพียงใด ตราบใดพวกเขาทำผิดและตกอยู่ในมือของพวกเขา สำนักองครักษ์จะถือว่าคนผู้นั้นโชคร้ายแล้ว ตอนนี้คนของสำนักองครักษ์ใช้สิ่งที่เฉินฉางจือสั่งสอนพวกเขามานาน มาจัดการเฉินฉางจือ เฉินฉางจืออยากพูด แต่เขาถูกป้อนยา เสียงดังแครก กระดูกที่หัวไหล่ของเขาสองข้างผิดรูป เจ็บปวดแสนสาหัส นี่เป็นหนึ่งในกฎของสำนักองครักษ์เช่นกัน ตอนนั้นเฉินฉางจือและพวกอยากแสดงเจตนา ให้นักโทษที่ตกอยู่ในมือของสำนักองครักษ์รู้ว่า ต่อจากนี้จะมีแต่ความเจ็บปวดและทุกข์ทรมาน คนของหุยหวังและชิงหวังล้วนถูกทรมานเช่นนี้ และนี่เป็นเพียงเริ่มต้น คนของสำนักองครักษ์จะทรมานนักโทษจนกว่าพวกเขาเสียขวัญและกำลังใจ รู้สึกหมดสิ้นหนทาง ทำให้นักโทษอยากตายเสียดีกว่าอยู่ เฉินฉางจือเกรงว่าคนของสำนักองครักษ์จะใช้วิธีเหล่านี้กับเขา ตอนนี้เขากลายเป็นนักโทษของสำนักองครักษ์ ฝ่าบาททรงโปรดการทรมานของพวกเขา ในตาของเฉินฉางจือเบิกกว้าง หางตาแตก มีเลือดไหลออกมา คล้ายสัตว์ที่คลานออกมาจากขุมนรก ใครทำร้ายเขา ตระกูลหาน ตระกูลกู้ หรือไทเฮา หรือจะเป็นไทเฮาและฝ่าบาท ถ้าเขารอดไปได้ ตราบใดเขายังมีชีวิตอยู่ เขาจะล้างแค้น จะฆ่าคนพวกนั้น เฉินฉางจือขบคิดมาถึงตอนนี้ เขารู้สึกเย็นวาบที่ลำคอ ตามมาด้วยของแหลม แทงทะลุกระดูกสันหลังบริเวณหลังคอ โซ่กระตุกร่างของเขาขึ้นมา เฉินฉางจือเจ็บไปทั่วสันพาง ตากลอกมองสีหน้าของคนมากมายตรงหน้าเขา ในตาของคนเหล่านั้นแดงก่ำคล้ายมีเลือดอยู่ข้างใน คนพวกนั้นยิ้มให้เขา ริมฝีปากขยับ ใต้เท้าเฉิน ท่านก็มีวันนี้เช่นกัน เฉินฉางจือดิ้นรน แต่เขาเจ็บปวดเหลือทน ถูกลากออกไปไม่ต่างจากปลาตัวหนึ่ง หลงกัวกงถูกบ่าวรับใช้ของตระกูลหานอุ้มออกไป มองท่าทางอ่อนระโหยของหลงกัวกงแล้ว ฮูหยินหลงกัวกงอดน้ำตาไหลไม่ได้ หานจางขมวดคิ้ว พี่ใหญ่ ท่านจะให้พี่สะใภ้ทำอย่างไร ไม่ใช่พวกเราตกลงกันแล้วว่าเรื่องข้างนอกข้าจะเป็นคนจัดการ ท่านต้องรักษาตัวอยู่ที่บ้าน หลงกัวกงลืมตา ยิ้มขอลูกแก่โทษให้ฮูหยิน ข้าผิดเอง เป็นความผิดของข้าเอง ฮูหยินหลงกัวกงสะอื้น เกรงว่าหลงกัวกงจะพลอยเศร้าไปด้วย นางเบือนหน้าไปซับน้ำตา ข้า ข้าจะไปต้มยาให้ท่านพี่ น้องรองอยู่เป็นเพื่อนเขาก่อน ฮูหยินหลงกัวกงแทบวิ่งออกไปจากห้อง หลงกัวกงเห็นฮูหยินกลายเป็นเช่นนี้ เขาถอนหายใจ ข้าเสียใจแทนนาง หลายปีมานี้นางดูแลบ้านและดูแลข้า ข้ารู้ว่าข้าจะต้องมีวันนี้ ปีนั้นข้าไม่ควรแต่งนางเข้ามา ถ้านางไม่แต่งให้ข้า นางคงมีชีวิตที่ดีกว่านี้ พี่ใหญ่อย่าพูดเช่นนี้ หานจางนั่งลง ถ้าท่านรักพี่สะใภ้ ท่านจะต้องดูแลร่างกายของท่านให้ดี ท่านหมอหูบอกว่าท่านจะอยู่จนถึงฤดูใบไม้ร่วง อาการของท่านจะต้องดีขึ้น หลงกัวกงหัวเราะ ตกลง ข้าฟังเจ้า หานจางคอยป้อนยาให้หลงกัวกง ทำไมพี่ใหญ่ต้องทำถึงขั้นทำลายป้ายหยก นั่นเป็นของพระราชทานจากอดีตฮ่องเต้ ถือเป็นสมบัติล้ำค่าของตระกูลหาน หลงกัวกงหาได้ใส่ใจ ตระกูลหานมีไทเฮาสนับสนุน ฝ่าบาทรู้อำนาจของตระกูลหานดี ตอนนี้ป้ายหยกแตก ตระกูลหานถูกย่ำยีจนไม่อาจทนได้ ถือว่าความบาดหมางในอดีตหมดไป เมื่อฝ่าบาทโปรดปรานเจ้า เจ้าจะกลายเป็นคนของฝ่าบาท แม่นางกู้ฉลาดมาก ในตาของหลงกัวกงสว่างวาบหนึ่ง ก่อนคนอื่นจะคิดได้ นางก็ลงมือทำแล้ว คนเช่นนี้หากมาอยู่ในตระกูลหานเขาจะวางใจ หลงกัวกงนึกหวั่นไหว บางทีเขาควรรับกู้หลางหัวมาอยู่ในบ้าน หานจางไม่รู้ความคิดของหลงกัวกง เขาว่า หลางหัวช่วยฮูหยินผู้เฒ่าดูแลเรื่องภายในบ้านตั้งแต่นางอายุแปดขวบ หากไม่มีนาง ตระกูลกู้คงไม่มาถึงวันนี้ เดิมข้านับนางเป็นน้องสาวคนเล็ก ทว่าตอนนี้นางเสียชื่อเสียงเพราะข้า หลงกัวกงแปลกใจเมื่อได้ยินน้องชายพูดถึงกู้หลางหัว หานจางใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่ในสนามรบ เขากลายเป็นคนนุ่มนวลและเห็นใจสตรีตั้งแต่เมื่อไหร่ น้องรอง หลงกัวกงว่า ถ้ากู้หลางหัวอายุมากขึ้น อย่างเช่น นางอายุสิบห้าปี เจ้าจะยังเห็นนางเป็นน้องสาวหรือไม่ หานจางตกใจเมื่อได้ยินพี่ชายถาม เรื่องนี้เกี่ยวข้องกับอายุได้อย่างไร หลงกัวกงอดส่ายหน้าไม่ได้ ถึงน้องรองตกแต่งฮูหยินแล้ว น้องรองกลับไม่เข้าใจความสัมพันธ์ระหว่างชายหญิง น้องรองกระทั่งไม่เข้าใจคำพูดของเขา หลงกัวกงอยากอธิบาย แต่เสียงของมามาดังมาจากหน้าประตูห้อง ฮูหยินรอง บ่าวจะเข้าไปเรียนหลงกัวกงก่อนเจ้าค่ะ มามาไม่ทันเดินเข้ามา วินเหนียงก็เดินเข้ามาในห้องคล้ายพายุหมุน เมื่อนางเห็นหลงกัวกงและหานจางนั่งอยู่ด้วยกัน นางเปิดปากถามตรงไปตรงมา หลงกัวกง ท่านแม่ทัพ ในวังเป็นอย่างไรบ้าง ฝ่าบาทลงโทษท่านหรือไม่ หานจางส่ายหน้า ไม่ วินเหนียงถอนหายใจ ไทเฮาขอร้องแทนท่านแม่ทัพหรือไม่ ตอนข้าออกจากตำหนักฉือหนิง ไทเฮารับสั่งว่าหากท่านแม่ทัพไม่ใส่ใจเรื่องเจรจาสงบศึก นางจะหาทางช่วยเหลือท่านแม่ทัพ หานจางขมวดคิ้วเมื่อได้ยิน เจ้าไปตำหนักฉือหนิง วินเหนียงผงะ นางถอยหลังสองก้าว หานจางไม่ดีใจเมื่อได้ยินนางบอก เขามุ่นคิ้ว คล้ายนางทำเรื่องผิดพลาด วินเหนียงไม่พอใจทันที เขาไม่พอใจอะไร นางตัดสินใจเข้าเฝ้าไทเฮาก็เพราะเขาก่อเรื่องเอาไว้ นางเป็นกังวลและวิ่งไปทั่ว เพื่อแก้ไขเรื่องนี้แทนตระกูลหาน แต่เขากลับมีสีหน้ามองคล้ำ แววตาไม่พอใจ เมื่อคิดได้เช่นนี้วินเหนียงอดไม่ได้นางหันไปถามหลงกัวกง หลงกัวกง ท่านดูสิ ท่านแม่ทัพทำสีหน้าเช่นนี้ ข้าทำผิดอะไร นางสะอื้น ถ้าไม่ใช่เพื่อตระกูลหาน หากพวกเราไม่ไปพึ่งไทเฮา พวกเราจะทำอะไรได้อีก พี่สะใภ้คอยดูแลบ้าน เหลือข้าคนเดียวเดินทางเข้าวัง เพื่อออกหน้าช่วยตระกูลหาน หลงกัวกงไอโคลกทันที หลังเขาสงบลงแล้วเขาว่า ไทเฮารับสั่งอะไรกับเจ้า ได้ยินหลงกัวกงถามนาง วินเหนียงมีกำลังใจ ไทเฮาเตือนข้าว่าเรื่องนี้จะต้องลงมือทำทันที ข่าวลือข้างนอกมีแต่จะทำร้ายตระกูลหาน ข้าก็เลยคิด เช่นนี้ ข้าจะส่งคนไปถามตระกูลกู้ว่าคิดอย่างไร นางไม่กล้าพูดคำที่เหลือออกมา เรื่องนี้เกิดขึ้นมีต้นเหตุมาจากหานจาง เกรงว่าหากนางพูดออกมาจะไม่เหมาะสม หานจางว่า เจ้าถามตระกูลกู้แล้ว วินเหนียงช้อนในตา ริมฝีปากเสยยิ้มเล็กน้อย ข้าจะต้องขออนุญาตท่านแม่ทัพก่อน แล้วข้าค่อยให้คนทำความสะอาดเรือนทางเหนือ ถ้าท่านแม่ทัพชอบกู้หลังหัวจริงๆ ข้าจะรับนางเข้ามาในบ้าน หรือท่านแม่ทัพช่วยข้า เมื่อนางโตขึ้น วินเหนียงคล้ายพูดกับตนเองมากกว่า นางไม่ได้เห็นมือของหานจางสั่นเทา ทั่วทั้งร่างขมวดเกร็ง วินเหนียงพูดต่อว่า นี้ต้องขึ้นอยู่กับท่าน หานจางยังมาตีสีหน้าเฉยเมย ถามนางถึงเรื่องนี้ เขาเป็นคนก่อเรื่องไม่ใช่หรือ ตอนนี้นางยกเรื่องนี้ขึ้นมาพูดต่อหน้าหลงกัวกง หลงกัวกงย่อมเข้าใจความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจของนางดี ถ้าท่านแม่ทัพอยากรับนางเข้ามาในบ้าน วินเหนียงเงยหน้า ก่อนนางพูดจบในตาของนางพร่างพราย เสียงดังต๊อบ พวงแก้มข้างนั้นของวินเหนียงร้อนเผา เจ็บปวดนัก นางเกือบล้มทั้งยืน เสียงดังต๊อบดังเข้ามาในหู นางยกมือทาบแก้มข้างนั้นทันที มองหานจางด้วยแววตาไม่อยากเชื่อ หานจางกล้าตบตีนาง